สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยงนะคะเนาะ เที่ยงวันพฤหัสนะคะเนาะกินข้าวเที่ยงค่ะ <coughs> โอ้ยสมัคร <coughs> กินข้าวเที่ยงแต่ว่าชนแก้วค่ะ ไวน์ วันนี้มีเมนูอะไรเอ่ยมานำเสนอ วันนี้มี ต้มไก่งวงค่ะต้มไก่งวงเปื่อยๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี่ลาบมื้อนี้ต้มเนาะ อุ้ยหน้าตาน่ากินบ่คะ กับแจ่ว แจ่วบักพริกป่นค่ะ ข้าวเหนียวค่ะข้าวเย็นเหลือเมื่อวานนี้ นี่แหละค่ะกินซ้ำนี่แหละค่ะ มาค่ะ ซดน้ำก่อน หอม กึนไก่ค่ะ ฮ้อน มี FC ถามมาว่า เนื้อไก่งวงเหนียวไหม ไม่เหนียวค่ะ คันไก่งวงมันบ่แก่ มันก็บ่เหนียวค่ะ ไก่งวงอ่อนค่ะ นำเข้ามาขายเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งเขาสินิยมเอามาเฮ็ดสเต็กค่ะ หรือว่าเอามาเฮ็ดสเต็ก หรือว่าเอามาสำหรับคนอยากลดความอ้วนจั่งซี้ มันกินเนื้อมันไม่มีไขมัน ไขมันไม่เยอะค่ะ เนื้อไก่งวง เนื้อไก่งวง สำหรับคนอยากลดความอ้วนนี่ เลิศมากค่ะ เพราะไขมันน้อยมากค่ะ เนื้อไก่งวง แล้วก็ เนื้อมันสิแบบว่า คล้ายๆ เนื้อไก่บ้านค่ะ บ่เหนียวเลยค่ะนะ แต่ว่าสิแบบ สิไปทางคล้ายๆ เนื้อไก่บ้านเนาะค่ะเนาะ เนื้อไก่บ้านเฮาก็บ่เหนียว รสมันสิแน่นจั่งซี้นะ เหมือนกันค่ะ เอามาลาบก็แซ่บ มาต้มก็แซ่บ มี FC มันบอกมาว่า ลองเอามาแกงใส่หน่อไม้เบิ่ง เดี๋ยวสิลองเอามาแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะค่ะเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงคะ เพราะว่า เคยกินอยู่ แกงปลากระแยงใส่หน่อไม้ส้มอะ หรือไม่ก็แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแต่ว่าแกงไก่งวงไม่เคยกินเนาะค่ะเนาะแกงใส่หน่อไม้ส้ม เดี๋ยวสิลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันก็สิรสมันก็ไม่คิดว่ามันสิรสชาติอาจสิคือ รสชาติมันก็สิคือไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนี่ค่ะ โอ้ยสุดยอด คือต้มไก่บ้าน แบบเดียวกันค่ะเหมือนต้มไก่บ้านเลย แซ่บรสชาติ เนื้อนี่แน่นแน่นค่ะ ต้มไก่ ซดน้ำมันร้อน แจ่วค่ะเนาะสุดยอด น้ำลายเหี่ยเลย <laughs> มาแล้ว คู่เวรคู่กรรม <laughs> จังหลัง ในบ้าน เวลานี้หล่อนต้องมาทำความสะอาด คู่เวรคู่กรรม <laughs> บางคน น่องขาน่องมันเลยค่ะเนื้อให้เขาซับให้นี่ค่ะเนื้อล้วนๆไขมันไม่เยอะค่ะไขมันนิดนึง ดูมัน อื้อหือ เนื้อไก่งวงบ่เหนียวแล้วค่ะ อร่อย ลองซื้อมาให้กินมึง ซดน้ำ สะใจมาก กระดูกมันน่ะดูดมัน มันมาก อิ่มแล้วค่ะ เหลือนี่ <coughs> ก็สามารถเอามาดัดแปลงได้ เดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยว <coughs> ไก่งวงเนาะค่ะเนาะ <coughs> ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นไก่งวง ได้ไปซื้อเนื้อมันไม่ให้ลูกชิ้น แต่ว่าคันถ้าเกิดมีเวลาเนาะค่ะเนาะ แต่คันบ่มีเวลาก็สิก๋วยเตี๋ยวไก่งวง รวมมิตร <laughs> ทำก๋วยเตี๋ยวก็สุดยอดค่ะ ครับ เกลี้ยง เนื้อบ่เหนียวเลยค่ะเด้อ บอกอีกก่อนเทื่อนึง <laughs> ไม่เหนียวค่ะ เนื้อมันเนื้อไก่ มันก็สิบ่เนื้อคือแบบไก่พันธุ์ เนื้อยุ่ยๆ มันจะเนื้อแบบออกแน่นๆ คือจั่งเนื้อไก่บ้านเฮานี่ค่ะ กินไก่บ้าน รสชาติเหมือนกันกับเนื้อไก่งวง ขี้โพด แซ่บค่ะ กินกับไวน์ โอ้ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม <laughs> นั่นแหละเนาะ ดูดกินข้างในมัน สุดยอด แซ่บ มัน แม่กินคำเขาคำหน่อยๆ บ่เป็น กินไปคำใหญ่ <laughs> มันติดแหละค่ะ กินคำหน่อยก็จังมันบ่เต็มปากเนี่ย <laughs> หรือแต่กากับบ่โหแต่มันเป็นกินมันเป็นกินแบบนี้มันจะไหนจะได้ละค่ะ เข้าเรือ ซื้อไปร้านคนจีนได้อัน ขนม อันนั้นมาขนมเปียกมา ของหวาน นะคะใส่ถั่ว หวานมัน อร่อยมาก ขนมเปี๊ยะ ไปแล้วค่ะ ฝืดอืด ฝืด แล้วค่ะนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ